เปลี่ยนมอไซค์เหอะไอ้เหี้ยน้ำมันจะหมดอุ้ย มึงน้ำมันมอไซค์จะหมดแล้ว
กลับเดี๋ยวกลับเข้าไปกลางๆก่อน ได้รถสปอร์ตปะ
เออ
เฮ้ยเหี้ย เป็นเหี้ยอะไรอ่ะตายง่ายแท้วะ
มึงกระโดดลงมอไซค์ไอ้สัส
กูทิ้งไงไอ้เหี้ย
มึงต้องเบรกก่อน แล้วมึงค่อยลง
กูลงแบบหวาดเสียว
มึงกระโดดลงเหี้ยมึงก็เฮลดิ
เหี้ย รู้เลยสัตว์แม่ง สบายเห็นเลยเอาอีกเปล่ามอเตอร์ไซค์
มึงเราไปหาทำเลเหมาะๆเนี่ย